Double Impact ลิซ่าในลุคสุดปัง ร่วมงานรอบปฐมทัศน์ The White Lotus ซีซั่น3 เรียกว่าสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะสำหรับศิลปินสาวน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ที่ได้ปรากฏตัวอย่างสง่างามในงานเปิดตัวรอบปฐมทัศน์ซีรีส์ The White Lotus ซีซั่น3 ณ ลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกา ร่วมเดินพรมแดงพร้อมกับนักแสดงคนอื่นๆ และผู้กำกับคนดัง โดยน้องลิซ่าได้เลือกสวมชุดโอกุตูจากแบรนด์มิสโซฮีคอลเลกชัน Spring and Summer 2024 ซึ่งตัดเย็บออกมาเพื่อน้องลิซ่าโดยเฉพาะค่ะ ซึ่งชุดที่น้องลิซ่าสวมใส่ก็เป็นชุดเดรสสีขาวครีม มี detail ช่วงเอว และสะโพกทำเป็นระบายคล้ายกลีบดอกบัว โดดเด่นด้วยงานปักละเอียดและปราณีต ประดับด้วยไข่มุกและคริสตัล พร้อมกับการเลือกเฉดสีที่สวยงามราวกับงานศิลปะ พร้อมสวมแหวนเพชรรูปดอกไม้จากแบรนด์บูการี รุ่น Fio River Ring ซึ่งก็มีราคาอยู่ที่ 23,600 ยูโร หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ที่ 828,000 บาทค่ะ และสิ่งที่เพิ่มความพิเศษให้กับลุคนี้ คือเครื่องประดับดอกบัวสีทองสุดวิจิตรจากแบรนด์เครื่องประดับไทย ซาราน ซึ่ง Light of Lotus Number 001 เป็นชิ้นงานศิลปะที่ออกแบบพิเศษสำหรับน้องลิซ่าโดยเฉพาะค่ะ และเป็นผลงานเพียงชิ้นเดียวในโลก ซึ่งแรงบันดาลใจของเครื่องประดับชิ้นนี้ มาจากแสงแรกของวันใหม่ ที่สะท้อนบนผิวน้ำพร้อมดอกบัวสีขาวยามรุ่งอรุณ สื่อถึงความบริสุทธิ์ และการเริ่มต้นใหม่อย่างงดงามค่ะ และงานนี้ด้วยความสวยตาแตกจึ้งจับใจทุกอณูของน้องลิซ่า ก็ทำเอาแฟนๆหวีดแรงจน #Lisa X The White Lotus ขึ้นที่1 Trend X ของโลกเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ